สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนค่ะ พบกับครูเมย์อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องจำนวนคู่จำนวนคี่ค่ะ ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ จำนวนคู่คืออะไร จำนวนคู่คือจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ2จับคู่กัน ยกตัวอย่างนะคะ สับปะรด2ลูก เพิ่มขึ้นทีละ2จำนวนถัดไปก็คือ4นั่นเองค่ะ แล้วจำนวนถัดไปล่ะคะ เพิ่มขึ้นทีละ2ก็คือ6นั่นเองค่ะ จำนวนถัดไปเพิ่มขึ้นทีละ2ก็8นั่นเองนะคะ และจำนวนสุดท้ายเพิ่มขึ้นทีละ2ก็เป็น10นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ2 4 6 8 และ10เป็นจำนวนคู่ เป็นจำนวนที่นับทีละ2แล้วไม่เหลือเศษ หรือจับคู่แล้วไม่เหลือเศษนั่นเองค่ะ จำนวนคี่คืออะไร เรามาดูกันค่ะ จำนวนคี่คือจำนวนที่จับคู่กันแล้วเหลือเศษ1นั่นเองค่ะ 1จึงจัดว่าเป็นเลขคี่ 3จับคู่กันแล้วเหลือเศษ1 5เมื่อจับคู่กันแล้วเหลือเศษ1 7เมื่อจับคู่กันแล้วเหลือเศษ1 9เมื่อจับคู่กันแล้วเหลือเศษ1เพราะฉะนั้นนะคะ1 3 5 7 9เป็นจำนวนคี่เป็นจำนวนที่นับทีละ2เหลือเศษ1หรือจับคู่แล้วเหลือเศษ1นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ วันนี้ครูเมย์มีตัวอย่างมาให้นักเรียนลองทำดูนะคะ18เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ ถ้าใครยังไม่ทราบให้ลองวาดรูปสับปะรดแล้วลองจับคู่กันดูค่ะ ถ้ามันเหลือเศษแปลว่าเป็นจำนวนคี่แต่ถ้ามันสามารถจับคู่ได้พอดีไม่เหลือเศษเลยแปลว่าเป็นจำนวนคู่นั่นเองค่ะ จากภาพจะเห็นได้ว่าสับปะรด18ลูกจับคู่แล้วไม่เหลือเศษเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงตอบได้ว่า18เป็นจำนวนคู่นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ มาสักอีกหนึ่งตัวอย่างดีกว่าค่ะ ข้อนี้ 17 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ ลองจับคู่เลยค่ะ ถ้าเหลือเศษ แปลว่าเป็นจำนวนคี่ แต่ถ้าไม่เหลือเศษหนึ่งแปลว่าเป็นจำนวนคู่นั่นเองค่ะ 17 จับคู่กันแล้วเหลือเศษหนึ่ง เพราะฉะนั้น แปลว่า 17 คือจำนวนคี่นั่นเองค่ะ ครูเมย์มีเกมมาให้เด็กๆลองเล่นกันค่ะ เลขใดเป็นจำนวนคี่บ้างคะ ครูเมย์จะบอกเทคนิคให้นะคะ จำนวนคี่ก็คือจำนวนที่ลงท้ายด้วย 1 3 5 7 9 นั่นเองค่ะ ตอบถูกกันบ้างไหมคะ ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนกันค่ะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ